วันนี้พบกับพวกเราช่องวัยรุ่นสามกอ
วัยรุ่นสามก น
วันนี้เราจะไปไหนคะ
วันนี้เรา
วันนี้เราจะไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับ
ไป ความ
จังหวัดนครราชสีมา
เดี๋ยวเราไป
อ่ะแล้วอันนี้อันนี้อะไรเอ่ยดีเจใช่ไหม
เที่ยวกันใหญ่ครับ
เจ
ดีเจชื่ออะไรคะ
ดีเจไข่เค็มครับ
ไข่เค็มจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
<laughs>
เย้จริ
โอเค
ง
อ่ะเดี๋ยวเจอกันที่ไหน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่าโคราชเลยนะครับ
ได้
เราก็ถึงฟาร์มโชคชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
เราจะให้ไป
เราจะเข้าไปข้างในนะครับจะเดินไปข้างในไปซื้อตั๋วก่อน
เราจะเดินไปข้างในกันเลย
จะไปดูอะไรก่อน
ตอนนี้เราจะไป ไปซื้อตั๋วก่อนนะกำลัง
เราจะไปซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนี่ ตากล้องนี่ทางนี้ เดินทางนี้เลย
ระวังบาดมือลูกระวังบาดมือ
ปล่อยเออปล่อยนะ นี่ครับน้องต้นให้อาหารวัวอยู่เอ้ยให้อาหารแกะอยู่ แกะตัวไหนอีกนี่ตัวนี้ ปล่อยให้เขากินเลย เอาอีกไหม
ไก่
นะนี่นะ
ไก่
ไหนน้องว่าอะไรเนี่ย
ไก่ ทำไมเขาไม่ถอดหน้ากากอ่ะ
ใช่
ทำไมแกไม่ใส่หน้ากากล่ะ
แกะไม่ใช่หรอก
แกไม่แกอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ของน้อง
แกใส่ไม่ได้
ชนกันก่อนนะ ชนกันนะแกะตัวไหนอันนี้ต้นให้ตัวนี้นะแกะให้ตัวนี้อ่ะ ให้เลยให้เลย ให้เลย เนี่ยดูนะ ให้เร็ว
อ่ะคุณเพื่อนให้มาอีกนะ
อร่อยไหม
ถามมาชิมหน่อยไหมอ่ะ แกะสิอร่อยไหม มาถามใกล้ๆแกะไม่ได้ยินแกะหูตึง ถามสิอร่อยไหม
อันนี้กินได้ไหมอ่ะ
ตอบไหมมันตอบน้องไหม
อะไร
กินได้ไหมเนี่ยเอาได้
ไม่ตอบเลยทำไมอิ่มจังคุณต้นถามอร่อยไหม
ลองให้กินได้อยู่
อร่อยไหม
อ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมถามแกะสิ
แม่
เดี๋ยวนมนมต้องมาให้วัวลูกเดี๋ยวต้องไปให้วัวตรงโน้นเดี๋ยวมานะเกิร์เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวค่อยไปลูกเดี๋ยวค่อยไป
ไหนวัวอยู่ไหนเนี่ยทีละคนทีละคนพี่เกิร์ดออกจับด้วยจับด้วยยกให้มันลงยกให้นมลงไปหาอ่าเห็นไหมแล้วจับทีเนี้ย นี่แหละป้อนนมเดี๋ยวเราเราพี่เกิร์ดป้อนเสร็จนะเดี๋ยวน้องเกิร์ดตามนะ
แม่ไปบ้านตัวนู้นไป
ไหนอ๋อกูเกิร์ดมานี่มานี่เร็วมามากูเกิร์ดมาตัวนี้
ก็รู้สึก
ใช่มันดุ
หมดแล้วหมด
หมดแล้ว
หมดแล้วไป
ไม่อยาก
หมดแล้วหมดแล้ว
อยากกินอีก
กูเกิลกูเกิลดูนี่
จะไปจับแล้ว
กูเกิลมาจับเร็ว
ผมก็ค้าไปจับ
อ่ะลูก
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยเร็วๆมันสองตัวเลย
ไม่จะดึงออกไงเนี่ย
ฮะอ่ะน้องจับน้องจับเร็ว
แม่
ครับ
ไม่ทันจะหมดแล้วอ่ะ
ออกยากซะด้วย
กลัวไหม
ไม่ได้ออกยาก
โอ้โหดุใหญ่ใจดีด้วย เดี๋ยวรอตรงนั้นครับ
ถ่ายรูปให้ไหนด้วย ไม่ได้พูดหรอกนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงรายการนะครับอ่าและขูดปัญหานะครับทุกท่าน ไม่ใช่น้องปีนนะครับอุ้ยคนนั้นจะตกไหมครับไปดูเลย
บ้านเรือนไทย ได้บุ๊กก็ไปดูบ้านเรือนไทยกับพี่ไกด์ไหมนู่นพี่ไกด์เข้าไปในบ้านแล้ว ใจเย็นใจเย็น พี่เกิร์ต มา อันนี้ ไหนเอ่ย บ้านเรือนไทยกูก็นอนที่นี่ไหมคะ
ไม่
ไม่นอน
ไม่มอง
ทำไมไม่นอนเย็นสบายเลยเห็นไหมไม่ต้องติดแอร์เลยลูกเย็นสบายเลย มาบ้านไม้มันจะทำให้เย็น
อันนี้ปัญญานะ
บ้านย่านี่นะ บ้านย่าใช่ไหม เรียกหาย่าสิย่าอยู่ไหน
ได้หมด
เรียกสิย่ามอกเรียกย่าหาย่าสิ แยกสิแยกสิเผื่อย่าซ่อนตัวอยู่
ย่า
เรียกดังๆย่าไม่ได้ยิน
ย่า
เอ๊ะแล้วย่ามอกไปไหนเนี่ยฮะบ้านย่ามอกเนี่ย หืม
แต่ว่ามันน่าจะไม่ใช่บ้านแม่มองนะบ้านแม่มองต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ ใช่แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนนะช่วยบอกสิ
นี่นี่นี่ไหนลูก
ฟาร์มอะไรฟาร์มโชค
ย่ามา
จะอยู่ฟาร์มโชคอะไรโชคชัย เข้ามาพี่
สวยไหมลูก
ที่ไหนย่าหมอบอก
สวยไหม
ย่ามกไม่อยู่เห็นไหมหรือย่ามกขายบ้านหนีไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ที่นี่มันคือ
พิพิธภัณฑ์โชคชัย
อืม มันคือฟาร์มโชคชัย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 
ย่าหมอ
จบย่ามก
เจ๋คนเลย
ย่าไม่ได้อยู่นี่ลูกย่าอยู่บ้าน อันนี้มันไม่ใช่บ้านย่าครับ
ไปดู
ไปเดี๋ยวเราไปดูไปดูงูกันเนาะ
ครับทุกคนเรา
เรา
อย่างแรกนะครับเราจะพาไปดูกระต่ายกันนะครับ
กระต่ายเหรอ
กระต่ายเผือกครับ
สวยไหม
สวยครับ มีสองตัวน่ารักมากครับ
เขาบอกว่าข้างในเป็นบ้านย่ามอง
เร็วมานี่เร็ว
ไปไปดูกระต่ายกัน สรุปปลาอะไรในบ่ออ่ะ
ครับ
<laughs> นี่มันใช่นี่แหละ นี่คือรถถังที่ใช้ในสมรภูมิรบจริงๆเลยนะนี่ เขาเรียกอะไร
จิ๊บครับ
จิ๊บ เอาไหว้พระก่อนแล้ว เกิดยังไง พระอะไร ที่อยู่ข้างโต๊ะแม่
อะไรแม่
อาเบีย
พี่จ๋า
นี่
พระพิฆเนศเอาขอพร
อันนี้อันนี้พระพรหม สาธุ
พระพรหมพระพิฆเนศ เจ้าแม่กวนอิม
แม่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 กวนอิมอ่ะ
สาธุอ่ะกูก็สาธุ
ลา
สาธุ
ใหญ่มากเลยแม่ แม่ แม่
ครับไปไปดูรถถัง
ขอไป
Google ไหนรถถังอยู่ทางไหน มาดูรถถังแล้ว นี่ทางนี้ นี่ครับ อ่ะ Google จะขึ้นคันไหนดี พี่เกิร์ลจะขึ้นคันไหน เขา ไหนคันไหน ขึ้นได้ไหม
มันแน่นมากไม่ได้
นี่ คือรถที่ใช้ในการรบจริง เพราะฉะนั้นผ่านกัน
อันนี้ลงทะเลได้ไหม
ใช้งานมาแล้ว
เหมือนเรือเลย
หืม
เหมือนเรือเลย
ไหนคันนี้เหรอ
ขับรถเสร็จก็ลง
นี่ อันนี้ขับเสร็จถ้าตกน้ำก็พายต่อได้ ใช่ไหม
ขึ้นไม่ขึ้นหรอกลูกเลอะ
แม่ครับ
ว่า
เราว่าเรายังไม่ได้ไปดูสัตว์เลยนะ
ใช่ ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ฝั่งโน้น
ไปดูสัตว์นะคะทุกคน
นี่ดูรถนี่
แม่ขอถือ
แม่ชั่วโมงเดียวแม่ไม่ไปเลย
วันนี้เรา
ไม่ไหว
เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราทำอะไร
แม่ครับ
อยู่ที่อ่าคาเฟ่ช็อปนะครับของอ่า ฟาร์มโชคชัยนะครับเราจะมาซื้อน้ำทานนะครับ
ครับตอน ครับก็ที่นั่งของเขานุ่มมากเลยนะ
เอกันไก
ฝากติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายเราสามคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว
นี่มี
อะไร